ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าลืม มี มีพี่ที่ส่ง Super Thanks มาให้ เป็นครั้งแรกที่ที่ทีมของเราได้ Super Thanks เลย แต่แรกช่องที่ช่องเราได้ Super Thanks Super Thanks อยู่ตรงไหนก็คือปุ่มขอบคุณที่อยู่ในใต้คลิปเพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องเราโดยตรงป๊าป๊า Tom โดยตรงเด็กๆโดยตรงด้วยการกด Super Thanks สำหรับยอดเงินที่จะ ที่จะส่งให้ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่า เพื่อนๆจะสนับสนุนพวกเราเท่าไหร่ยังไงได้ หมดเลย น้องมะลิขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ เด็กๆทุกตัวขอขอบคุณด้วย รู้สึกว่า จะเป็น จะเป็น user เรารักในหลวงมะ พี่พี่พี่จากภาคใต้นะเพื่อนที่สนับสนุนเราเป็นคนแรกพวกเราซาบซึ้งมาก และก็ดีใจมากเพราะว่าพวกเราไม่เคยได้ Super Thanks เลย นี่เป็นครั้งแรก Super Thanks ครั้งแรกที่เราได้ และขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณไหมลูกขอบคุณขอบคุณคุณแม่ใจดีไหม ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากอ่ะขอบคุณยังไงขอบคุณยังไงขอบคุณยังไง นี่คือค่าขอบคุณ นี่คือค่าขอบคุณ Super Thanks เพื่อนๆส่ง Super Thanks ให้เราเยอะๆนะ เราจะมีกำลังใจและก็มีกำลังทรัพย์ด้วยนะจ๊ะที่จะดูแลเด็กๆต่อไป นี่สีส้มเลย ฟุบโอ้โห สวย ปลอกคอตัวนี้แบบนี้ดีไม่มีไม่มีรูมีแป๊บ ไม่หลุดแน่ๆหลวมๆหน่อย อุ้ยสวยไหม เอฟ ซี ว่าสวยไหม เอฟ ซี ป๊าป๊าเลือกสีส้ม เข้าไหม เอาหลวมๆนิดนึงลูก นี่
On a cloudy shore
สวยเลยหาบ้ากันมา ติงหาบ้าก่อน บ้าปะ
we stay.
เดี๋ยวหาบ้าก่อน มาให้ป้า ชื่นชมหน่อย
Gray waves take our
เอฟ ซีครับ สวยไหมต้อยติ่งสวยไหม เอฟ ซี เม้นมาหน่อย
Find the sun in shades of gray.
ต้อยติ่งสวยไหม นี่หน้าเป็นแผลเพื่อนดู หน้าเป็นแผล ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
Cloudy shore,
สะอาดแล้วแล้วก็ได้ปลอกคอแล้ว เดี๋ยวกินเน็กการ์ด อีกเม็ดหนึ่งก็ ดูแล ภายในไม่ให้เป็นโรค ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าลืม มี มีพี่ที่ส่ง Super Thanks มาให้ เป็นครั้งแรกที่ที่ทีมของเราได้ Super Thanks เลย แต่แรกช่องที่ช่องเราได้ Super Thanks Super Thanks อยู่ตรงไหนก็คือปุ่มขอบคุณที่อยู่ในใต้คลิปเพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องเราโดยตรงป๊าป๊า Tom โดยตรงเด็กๆโดยตรงด้วยการกด Super Thanks สำหรับยอดเงินที่จะที่จะส่งให้
we
เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่า เพื่อนๆจะสนับสนุนพวกเราเท่าไหร่ยังไงได้ หมดเลย
away.
น้องมะลิขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็
Sun in
เด็กๆทุกตัวขอขอบคุณด้วย รู้สึกว่า จะเป็น จะเป็น user เรารักในหลวงมะ พี่พี่พี่จากภาคใต้นะเพื่อนที่สนับสนุนเราเป็นคนแรกพวกเราซาบซึ้งมาก และก็